มันก็ต้องเจาะอันนั้นไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในตรีม
จีนเนี่ย
ตรุษจีนนะคะ ยังไม่ได้อั่งเปาเลย
แตะเอียไม่มีมาแตะอ่างพี่ไม่มี
วันนี้ เริ่มต้นปีจุดใหม่จีนที่ดี ใช่ไหม
ก็ ต้องเรียกว่าเนี่ยการที่เราไปเซ็นสัญญากับธนาคารเท่ากับเราได้เป็นเจ้าของห้องอย่างสมบูรณ์แบบเลยใครที่ กำลังจะซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือว่า <coughs> ยื่นซื้อคอนโดอยู่ก็เนี่ยก็เป็น มองนี่ก็เป็น process ของที่เราทำกันเนาะ ก็
ใช่
ถ้าใครจะทำตามเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ นี่ก็จะเป็นวันที่เราไปเซ็น สัญญา
เอกสาร
ซื้อขายที่ธนาคารธอสนะครับก็เป็นขั้นตอนสำคัญแต่เป็นอันดับที่ไม่ได้ท้ายสุดในการที่คุณจะมีบ้านหรือมีคอนโดอันนี้จะเป็นบ้านหลังแรกของของเขาแต่นี่ก็เป็นบ้านหลังที่สองสามของผมแล้วหลังแรกเนี่ยผ่านมาเนี่ยจำความรู้สึกได้คือ เราดีใจอ่ะเราได้สิ่งที่เราต้องการมาจนเราลืมว่าเราจะต้องตรวจสอบอะไรบ้าง
อืม
เรียงลำดับ ความสำคัญไม่ถูกการที่จะเป็นบ้านหลังแรกอะไรเงี้ยเราดีใจแล้วเราก็ต้องมาเรียงลำดับความสำคัญทุกๆอย่างไม่ว่าจะการตั้งงบประมาณในการแต่งบ้านถ้างบประมาณเรามีจำกัดเราก็ต้อง วางแผนเราจะต้องลำดับหนึ่งสองสามสี่ให้ให้ดีไม่งั้นงบประมาณเราจะบานปลายให้เราประหยัดงบ
ก็คือว่าพี่เดียก็คือจะเป็นคนที่เหมือนแบบจัดสรรเรื่องงบทุกอย่างขึ้นมาแกก็ทำเป็น
ตรงนี้
Excel ใช่ไหมว่า list รายการว่าเอออันเนี้ยคือของที่จำเป็นแล้วก็ต้องซื้อแล้วก็มีงบประมาณตั้งไว้ว่าเออไม่เกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างพอใจพอทำอย่างนี้แล้วใช่ไหมเพราะเราได้ของที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตัวเราสองคนไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะเครื่องแป้งเตียงตู้แล้วก็
นอน
built-in ต่างๆที่นอนอะไรเงี้ยค่ะ
เราไม่ใช่ built-in นะเราเป็นงานน็อกดาวน์
ซีล้างจานใช่ไหม
เซ็ตล้างจานเนี่ยเราเป็น built-in
อ่ะ
แต่ว่าชุดเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นเนี่ยเราเป็นน็อกดาวน์
น็อกดาวน์กับ built-in ต่างกันยังไง
built-in เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ติดเข้าไปที่ผนังเลยเป็นน็อกดาวน์เนี่ยเราสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเช่นตู้เสื้อผ้าเราอาจจะวางไว้มุมห้องฝั่งซ้ายวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะเปลี่ยนเราก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เป็น built-in หนึ่งมันก็จะเมื่อถอดออกมันจะเกิดความเสียหายมันก็จะไม่สามารถย้ายไปที่อื่นได้ built-in ก็คือติดไปเลย
แล้วอย่างนี้เราน็อกดาวน์ไม่ดีกว่าเหรอ
ปัญหาของน็อกดาวน์มันคือว่าถ้าคุณไม่ custom มันจะทำให้พื้นที่คุณเหลืออย่างเช่นจากพื้นถึงเพดานห้องคุณอาจจะสูงสองเมตรสี่สิบตู้ที่มันเป็นน็อกดาวน์ทั่วไปส่วนใหญ่มันก็สูงสองเมตรสามสิบ สองเมตรยี่สิบซึ่งมันจะทำให้ช่องว่างระหว่างตู้กับเพดานเนี่ยมันเหลือจะทำให้ไม่ไม่สวยถ้าเกิดคุณ built-in เขาก็จะบิวตู้เนี่ยติดเพดานไปเลยมันก็จะสวยมันเป็นเรื่องของความสวยงามแล้วก็
ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่แล้วก็
ควรมีบ้านก่อนซื้อรถนะคะเราจะมาถามในมุมมองของเดียขออวดว่าแบบไหนดีกว่ากัน
อย่างแรกก่อนคือคุณต้องตอบก่อนว่าคุณมีรถเนี่ยเพื่ออะไร รถเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากรอเรือเป็นลอลิงดอเด็ก มันคือลดก็คือน้อยลงมาลดยังไงคือหนึ่งรถคุณซื้อมาราคาลดลงสองซื้อรถมามันจะลดรายรายรับของคุณเพิ่มรายจ่ายให้คุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องเอารถมาตอบโจทย์ก่อนว่า คุณมีรถเพื่ออะไร ถ้าเพียงแค่ว่าโก้เก๋อันยังไม่ควร หรือแค่ขับไปกลับบ้านและที่ทำงาน โดยที่ขนส่งมวลชนหรือว่าการโดยสารต่างๆ คุณก็อำนวยความสะดวกคุณได้อยู่แล้วในระดับหนึ่ง ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อรถ แต่ถ้าเกิดคุณต้องมีรถเพื่อไปพบปะลูกค้า คือรถเนี่ยพาคุณไปทำเงินสร้างรายได้คุณอันเนี้ยคุณควรซื้อรถก่อน ก็สรุปง่ายๆคือถ้ารถไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำเงินให้คุณหรือเรื่องการเดินทางขนาดนั้น ซื้อบ้านก่อนครับซื้อที่อยู่อาศัยผมใช้คำว่าซื้อที่อยู่อาศัยก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยซื้อยานพาหนะ
บางคนอาจจะคิดไม่ออกว่ารถมันมีภาระอะไรบ้างอะยกตัวอย่างได้ไหม
คุณซื้อรถมาเนี่ยคุณมีภาระแน่ๆอย่างแรกเลยนะครับ คือค่าภาษีรถยนต์เนาะสอง
ปีละเท่าไหร่
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ขนาดรถของคุณที่คุณใช้เนาะมันเขาก็จะแบ่งจำแนกเป็นเรื่องของ ซี ซี รถคุณมี ซี ซี ขนาดนี้จะต้องจ่ายค่าภาษีปีละเท่านี้นะสองคือคุณก็ต้องมีพรบคือต้องจ่ายภาษีต้องมีพรบแน่ๆนะสองอย่าง อย่างที่สามคือประกันรถยนต์สี่ค่า maintenance รถมีค่าแบตเตอรี่อีกนะครับแบตเตอรี่รถยนต์ค่ายาง คือมันมีค่าเสื่อมหมดนะครับ คุณใช้รถเนี่ยค่าน้ำมันอีกเนาะ
ตอนนี้น้ำมันขึ้นด้วย
เมื่อหลายปีแล้ว
อืม
คือ เก้าสิบห้า โซฮอล์นี่ลิตรละสี่สิบบาท
อืม
โอ้โหแพงมากเติมไปสามร้อยห้าร้อยเข็มยังไม่กระดิกเลยเพราะฉะนั้นค่าน้ำมันรถเนี่ยคือปัจจัยหลักแรกๆเลยนะครับ
ลุงอยากทราบว่าถ้าสมมติว่าเราอะค่ะซื้อบ้านแล้วหรือคอนโดเนี่ยควรตรวจเองหรือว่ามีบริษัทเขามาตรวจให้เราแบบไหนดีกว่ากัน
ต้องแบ่งเป็นสองประเด็นก่อนคืออย่างแรกคือถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องช่างตรวจเองก็ได้ครับเพราะว่าก็จะช่วยประหยัดงบแต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเราจ้างคนเข้ามาตรวจมันก็ดีตรงที่ว่าเราในอย่างผมเนี่ยผมไม่มีความรู้เรื่องช่างขนาดนั้นแล้วก็ความละเอียดละออในการตรวจบ้านเนี่ยไม่มากพอที่ผ่านมาจากประสบการณ์ก็เคยตรวจเองแล้วมันก็พอเรารับบ้านไปแล้วพอมันมีข้อผิดพลาดเนี่ยเราก็ต้องมานั่งแก้ไขเองมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาจ้างเขาตรวจผมว่าดีกว่าครับ
ราคาแพงไหมคะ
ไม่แพงครับสำหรับผมว่าไม่ไม่แพงกับการที่มองถึงเรื่องในระยะยาวอย่างเช่นถ้าเราพลาดตรงไหนไปสักจุดสองจุดเนี้ยแล้วเราตรวจรับบ้านไปแล้วเราต้องมาแก้ไขเนี่ยผมว่าเราน่าจะเสียตังค์แพงมากกว่าที่เราจะจ้างเขามาตรวจสอบ
เพราะว่าเราต้องจ่ายเองหลังจากเราตรวจ
ใช่พอเรารับบ้านแล้วเราก็ต้องเป็นการเมื่อเราตรวจเราเซ็นรับบ้านแล้วอะทางโครงการเขาก็จะไม่ได้ defect ที่เขาจะต้องมาแก้ไขแล้วเพราะงั้นเราควรจะมี defect ให้เขาตั้งแต่แรกเลยว่าเราเขาต้องแก้ไขยังไง
ที่แนะนำไหมคะ
ก็ถ้าแนะนำผมแนะนำเป็น My Love Condo นะครับที่ผมตรวจกับช่างบูมนะครับผมก็แนะนำช่างบูมเดี๋ยวตอนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นขั้นตอนสำคัญมากคนเราเมื่อแบบจะซื้อสักอย่างเนี่ยไม่ว่าจะรถบ้านอะไรเงี้ยเมื่อกู้ผ่านแล้วเนี่ยทุกคนจะแบบดีใจ จนบางทีจนลืมๆอะไรไปหลายๆอย่างอย่างเช่นเนี่ยเรากู้บ้านผ่านเนี่ยเราก็ดีใจแล้วเราก็มีเงินส่วนต่างมามาก้อนหนึ่งสิ่งสำคัญที่มันต้องเกิดขึ้นคือการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นความสำคัญมากคือหนึ่งคือผมมาทำตาราง Excel นะครับ เรียงลำดับความสำคัญว่า อะไรที่สำคัญที่จะต้องซื้อเข้าบ้านใหม่ตารางแรกคือจะเป็นตารางความสำคัญเป็นลำดับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าเราต้องการอะไรตารางที่สองผมใช้เป็นตารางคำว่าประมาณการนะครับเราจาก research มาหลายๆที่แล้วเนี่ยประมาณการอยู่ในงบเท่าไหร่ Excel มันก็จะคำนวณมาจนเราก็จะเริ่มไปดูของจริงว่าเราสามารถลดทอนตรงไหนได้ให้งบมันเหลือลงมาแต่สำคัญเลยในการสำหรับผมผมแนะนำเรื่องนี้อย่างหนึ่งคือว่าถ้าคุณผ่อนบ้านอาจจะเดือนละ หกพัน คุณได้ส่วนต่างมาหนึ่งแสนคุณควรจะมีเงินอยู่ในบัญชี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอย่างน้อย เพราะว่ามันจะเป็นสองเดือนที่ขับวันข้างหน้าคุณอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันอุบัติเหตุหรือว่า เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเรายังมีเงินอีกสองเดือนที่ชำระค่างวดบ้านค่างวดคอนโดนะครับเพราะนั้น ผมว่าเรื่องนี้ในการทำอันนี้สำคัญมากในการ research ว่าถ้าเกิดคุณไม่ไม่ทำตารางอันนี้เอาไว้เมื่อคุณออกไปดูของหรือ research หาของทุกอย่างมันจะฟุ้งไปหมดเพราะเราอยากจะได้ที่แบบใหม่ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยใช้เงินทั้งนั้นเพราะนั้นคุณก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆสำคัญเลยในการแต่งบ้านผมมีความรู้สึกว่าอย่างแรกเลยควรแต่งให้มันหลวมๆหน่อยอย่าไปใช่ว่าทุกอย่างมันแน่นมากนะครับแน่นของผมหมายถึงว่าทุกอย่างครบครันจนหมดแล้ว พอคุณเข้าไปอยู่จริงอุ้ยจะต้องขยับอันนี้มาตรงนี้อันนี้ขยับมาตรงนั้นหรือจะต้องอันนี้มาเพิ่มมันจะกลายเป็นล้นบ้านนะครับแต่ถ้าคุณหลวมๆหน่อยคุณอาจจะแบบเอ้ยอันนี้ค่อยมาใส่หรือว่าอันนี้ไม่จำเป็นเลยในชีวิตในการใช้ชีวิตของคุณในการอยู่บ้านอยู่คอนโดมันก็จะช่วยประหยัดงบค่าใช้จ่ายหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าแต่งบ้านแล้วงบบานปลายเพราะว่าถ้าคุณไม่จำกัดงบคุณไม่ตั้งอันนี้ขึ้นมามันจะบานปลายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ธนาคารธอสนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่ที่พระรามเก้านะครับตอนนี้ก็ เซ็นไปแล้ว ส่วนหนึ่งเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็จะต้องมาทำเรื่องเกี่ยวกับว่าที่เขาเรียกว่านิติกรรมนะครับสำคัญเลยคือ ผมว่าดูแล้วมันไม่ค่อยซับซ้อนมากนะครับถ้าเอกสารคุณพร้อมอะไรเงี้ยทุกอย่างมันพร้อมมันก็แบบไม่ค่อยซับซ้อนมากแต่ดูแล้วจากจากเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือให้ความแก้แก้ไขกับคุณนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็เสร็จแล้วกับการที่มาทำสัญญาที่ธนาคารธอสเนาะก็สำหรับใครที่ ต้องการที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับก็ อย่างแรกเลยคือคุณสามารถเข้ามาแอปพูฟที่ธนาคารธอสได้นะครับสำคัญเลยคือได้ทุกสาขานะที่ใกล้บ้านคุณคุณเข้าไปแอปพูฟก่อนว่าใน statement ของคุณเนี่ยคุณสามารถมี budget ได้เท่าไหร่ ว่าคุณจะไปดูบ้านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาการไปดูบ้านแล้วพอคุณจอง โอนเงินจองแล้ว คุณมาทำเรื่องยื่นกู้ แล้วมันไม่ผ่าน มันจะทำให้เราเสียกำลังใจนะครับ อันนี้เรามาสามารถมาแอปพูฟได้ก่อนเลยว่า เอ๊ะเรามียอดได้เท่าไหร่ ประหยัดเวลาในการที่คุณจะไปดูบ้านนะครับ แต่สำหรับคนในกรุงเทพผมก็แนะนำที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่พระรามเก้าเนาะก็เป็นอาคารสองนะครับ แล้วคุณก็ขึ้นไปชั้นสอง เจ้าหน้าที่ที่ผมแนะนำก็เป็นชื่อพี่แอนนะครับ ผมแนะนำก็ลองคุยกับพี่แอนดูปรึกษาพี่แอนดูว่า คุณอยากจะได้บ้านได้คอนโดอย่างนี้ คุณมีข้อมูลมี detail อะไรอย่างเงี้ยลองคุยกับพี่แอนดูพี่แอนเป็นคนที่รอบรู้มากๆหนึ่งคนเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยละกันกับธนาคารดีๆแบบนี้นะครับยังไงก็มาเนาะแล้วก็มาเจอพี่แอนก็บอกว่ามาจากช่องเดียขออวดนะครับพี่แอนก็จะดูแลเป็นพิเศษให้นะครับ ยังไงขอทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีบ้านเป็นของตัวเองตามที่ใจหวังนะครับ ผมยังไงก็เดียขออวดคงไปเพียงเท่านี้แล้วโชคดีทุกคน